เราอยู่ใกล้ชิดกับผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะ มาเป็นระยะเวลา สามสิบ กว่าปี ต้องบอกว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่หนักที่สุดสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะ ทั้งในเรื่องของเอ่อมาตรการที่เราต้องดูแลทุกคนในส่วนของโควิดนะคะ ก็เลยมีการล็อกดาวน์ร้านอาหารก็ เอ่อนั่งทานที่ร้านไม่ได้นะคะ แล้วก็ยอดขายก็ลดลงไปเยอะช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยแม็คโครก็ให้การสนับสนุนร้านอาหารรายย่อยมาโดยตลอด อย่างเช่นเรามีการเปิดพื้นที่หน้าสาขาเรา แปดสิบ กว่าสาขาให้ร้านอาหารที่ไม่สามารถเปิดขายได้มาทำการขายที่หน้าสาขาเรานะคะ ก็ช่วยไปได้เยอะ แต่ช่วงนี้เนี่ยเรามองว่า สำคัญที่สุดก็คือประเทศกำลังจะเปิดการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาทำยังไงให้ร้านอาหารเนี่ยกลับมาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วแต่แต่ปรากฏว่าสถานการณ์เรื่องวัตถุดิบเรื่องต้นทุนตอนนี้มันก็กลับกลายมาเป็นว่าราคาแพงนะคะ ร้านอาหารก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะช่วงนี้ โครงการแม็คโครคู่คิดติดปีกร้านอาหารเนี่ยเราก็เลยจัดขึ้นมาเพื่อที่จะทำยังไงก็ตามให้ร้านอาหารสามารถ มีเทคนิคในการทำต้นทุนนะคะทำเอาวัตถุดิบที่กำลังราคาสูงเนี่ยขึ้นมาเป็นสร้างเป็นเมนูที่เพิ่มมูลค่านะคะ จริงๆแล้ววันนี้เมนูที่เรานำมาสอนเนี่ยก็เป็นเมนูที่ขายได้ ร้านอาหารรายย่อยหรือรายใหญ่ก็ใช้ได้ อย่างเช่นเรื่องของส้มตำเอามาดัดแปลงทำยังไงให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น หรือแม้แต่เรื่องการใช้วัตถุดิบสมัยก่อน บางคนทำอาหารอาจจะคิดว่าใช้ส่วนหนึ่งที่เหลือทิ้งไปได้อะไรเงี้ยตอนนี้ เราต้องทำยังไงให้วัตถุดิบทุกส่วนเอามาใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด แทบจะไม่เหลือเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นทุนที่เราควบคุมราคาอาจจะไม่ได้ แต่ว่าเราจะทำให้เราสามารถควบคุมราคาในเมนูแต่ละจานได้ แล้วก็ ไม่ต้องตั้งราคาสูงจนเกินไป แล้วก็ยังขายได้กำไรอยู่นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่า เราน่าจะช่วยทำให้ร้านอาหารสามารถกลับมาฟื้นตัวได้ ซึ่งแม็คโครเราไม่ได้ทำคนเดียวค่ะ วันนี้เราจับมือกับทั้งสมาคมเชฟประเทศไทยนะคะ ซึ่งสมาคมเชฟเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญมีเชฟเก่งๆหลายท่านที่มาช่วยเราในเรื่องการคิดเมนูใหม่ๆ คิดต้นทุน ขณะเดียวกันกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ซึ่งเราจับมือด้วยเนี่ย ท่านรองอธิบดีที่มาวันนี้ท่านก็ให้ความกรุณาอย่างมากนะคะ ในการที่ให้ความรู้ให้การอบรมเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจร้านอาหารยังไงให้รอดในยุค New Normal นี้นะคะ ก็ดิฉันเชื่อว่าจากการจับมือของทุกภาคส่วนอย่างเงี้ยทั้งภาครัฐภาคเอกชน เราก็น่าจะช่วยกันผนึกกำลังให้ร้านอาหารเนี่ยผ่านช่วงวิกฤตไปได้ แล้วตอนนี้โอกาสใหม่ๆเข้ามาจากการเปิดประเทศ จากการที่นักท่องเที่ยวกลับมา ร้านอาหารน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้เร็วแม็คโครเองเราเป็นแหล่งที่ขายวัตถุดิบ โดยเฉพาะอาหารสดนะคะ เราเองก็ทำในเรื่องของการลดราคาต้นทุนวัตถุดิบ คือต้องบอกว่าต้องช่วยกันตรึงราคานะคะ เราก็มีการทำโปรโมชั่นทุกสองสัปดาห์ยาวไปจนถึงสิ้นปี ก็เป็นวัตถุดิบจำเป็นจำเป็นอย่างเช่นพวกเอ่อเครื่องปรุงรส พวกข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ทุกร้านต้องใช้ค่ะ